สวัสดีครับ ส่งงานนะครับ Toyota Yaris Cross นะครับ ตัวใหม่เลยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่คุ้มมากเลยนะครับ ผมดูแล้วคันนี้เรามาดูงานติดตั้งกันเลยนะครับ ก็ไม่มีกล้องมาก็ติดตั้งเป็นกล้องหน้าหลังเข้าไป นะครับนี่ป้ายแดงเลย ผมจะให้ดูมุมมองด้านหลังก่อนนะครับ การเดินสายนะครับก็จะเก็บให้เรียบร้อยตามขอบสังเกตดู เห็นไหมตรงนี้ก็สนิทเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับภายใน แล้วก็ตัวกล้องหลังนี่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลย อยู่ภายในเลยครับไม่ต้องออกไปข้างนอกแล้วนะครับ เพราะว่า กล้องหลังในตัวเขาก็มีอยู่แล้วเห็นไหม ต่อมามาดูมุมมองกล้องหน้านะครับ จากแถว2ส่องไปด้านหน้าแบบนี้ รายละเอียดนะครับ เราเห็นไหมเก็บให้เรียบร้อย ขึ้นอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย เนี่ยครับตัวกล้องหน้าอ่ะเราจะไม่เห็นเราต้องมาดูภายใน ฝั่งนี้ นี่ การเดินสายก็ไม่ต้องไปแกะคอนโซล ตรงนี้เพื่อที่จะแคปสายไฟจากที่จุดบุหรี่หรือ USB ไม่ต้องครับร่วมกับฟิวส์ได้เลย ตัวกล้องขึ้นอยู่ตรงนี้เห็นไหมสวยๆเลยมีภาพถ่ายนิ่งให้ดูนะครับ มุมมองกล้องหลังก็จะประมาณนี้นะครับ สนใจแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ สวัสดีครับ